สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการ สร้าง flowchart ใน โดยใช้ Google Drive นะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมี Account ของ Gmail นะครับ คือ Account ของ Google นะครับ แล้วก็ มาที่ อันดับแรก เมื่อเรามี Account เรียบร้อยครับ เรามาที่ Google Drive นะครับ เข้าที่ Google Drive หน้าตาของ Google Drive ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าของใครยังไม่สร้างอะไรก็จะมีแค่พื้นที่ว่างครับ อันนี้ผม มีงานเก็บไว้เยอะแยะนะครับ อันที่สองนะครับ เราก็มาที่ New นะเพิ่มหรือใหม่ครับ ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น New มาที่เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ Google วาดเขียนนะครับ ก็จะเป็นเข้ามาตรงนี้ครับ มันก็จะมีเมนูต่างๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่แหละจะเป็นการตั้งชื่อนะครับ เราก็ตั้งชื่อว่า ทดสอบ นะครับ หรือใครจะ เขียนยังไงก็แล้วแต่นะครับ ผมเขียนว่าทดสอบเลยนะครับ ก็จะมีเมนูบาร์อย่างนี้นะครับ ไฟล์ แก้ไข อะไรตามนี้นะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์นี่เป็นเส้นนี่เป็นรูปร่างต่างๆนะครับ ที่เราจะใช้ก็จะประมาณนี้ครับ จะเป็นพวกนี้ครับ เป็นรูปแบบของ flowchart นะครับ จะมี สมการอะไรครับ ก็จะมีข้อความ มีแทรกรูปภาพได้ด้วยครับ มีปริ้นสั่ง ย้อนกลับเราทำผิดพลาดหรือเทคเลยครับ มีซูม ก็จะเป็น ตัวนะครับ อันนี้ผมจะมาสอนการ สร้าง flowchart แบบง่ายๆนะครับ คือตัวอย่างประมาณนี้ครับ เป็นโปรแกรม การ บวกค่า บวกเลขนะครับ แล้วก็แสดงค่านะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ อันแรกนะครับ เราก็ต้องมาที่ คำสั่งเริ่มนะครับของฉากก็จะเป็นรูป นี้นะครับ รูป สี่เหลี่ยมแบบ นี้นะครับ เราก็เขียนว่า แล้วก็จะมาจัดนี่เป็นการจัดเรียงข้อความนะครับ เป็นเลือกฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ ขนาดตัวหนังสือตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวเล็กเหมือนกับใน Word ครับ เราคงทราบดีนะครับ เราพิมพ์ว่า start นะครับ เนี่ย นี่จะ สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับเปลี่ยนสีของ เยื่อของเรานะครับเป็นสีอะไรนะครับ ก็ใช้สี ผมขอใช้สีนี้ครับ เป็นสีเดิมนะครับสามารถเลื่อนไปได้นะครับ ประมาณนี้ครับ เมื่อเรามีนะครับเราก็ต้องมี กำหนดค่าตัวแปรนะครับ ค่าตัวแปร ที่2ครับ ก็มาที่รูปร่างนะครับแล้วก็รูป ตัวแปรจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ก็ จัดตรงกลางเหมือนเดิมครับเพื่อความสวยงาม A เท่ากับ 5นะครับ จะเปลี่ยนสีให้มันนะครับเพื่อความแตกต่าง เปลี่ยนมาประมาณนี้ครับหรือใครจะสีไหนก็ได้นะครับ ไปครับแล้วก็สร้างใหม่ครับ ก็ทำให้มันขนาดเท่าๆกันครับ เนี่ยมันก็จะบอก นี่ครับมันมีเส้นบอก ก็พิมพ์ครับดับเบิลคลิกไปคือการพิมพ์นะครับ ก็ b เท่ากับ 3ครับ แล้วก็อันนี้แล้วก็มี process ครับ เสร็จในการคำนวณนะครับ ก็เลือก ก็จัดเหมือนเดิมครับปึ๊บ ก็ c เท่ากับ a บวก b นะครับ มาเรื่อยๆครับ ตามที่เราออกแบบไว้นะครับ จะเป็นยังไง ก็สัญลักษณ์ของการแสดงผลนะครับ เหมือนเดิมครับจัดกลาง แล้วก็ print C นะครับคือแสดงค่าของ C นะครับ อาจจะเปลี่ยนสีของแสดงผลสีนะครับ ใช้สี นี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายผมขอจัดใหม่ครับมันไม่พอครับ สุดท้ายนะครับ แล้วก็ เสร็จสิ้นงานนะครับ แล้วก็ใช้สัญลักษณ์ นี้นะครับ Stop นะครับ เปลี่ยนสีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเมื่อเราได้แบบนี้แล้วครับก็มากำหนดการเชื่อมโยงนะครับ คือเส้นนะครับ เราก็ใช้อย่างนี้ครับ มันจะมีจุดจุดสองจุดนะครับ แล้วก็คลิก นะครับมันก็จะหมด อีกนะครับ แล้วก็จุดสองจุด จุดเลยครับ จุดเลยครับ นะครับ นี่เราก็มาเรียงให้มันตรงครับ คลิก นี่ มีเส้นบอกครับ จะมีเส้นสีแดงๆบอกเขาว่ามันตรง ตัวนี้จะไม่ตรงนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ เราสามารถเปลี่ยนสีเส้นได้เลยนะครับ นี่เป็นสีอะไร เพิ่มขนาดของเส้นได้เลยนะครับ ว่าขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ใช่เป็นเส้นปะเส้นอะไรก็ได้นะครับ เปลี่ยนหัวลูกศรก็ได้นะครับกลับไปกลับมาครับ ผมจะทำให้เป็นสีแดง โอเคครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การเขียน flowchart นะครับ โดยใช้ Google นะครับ แล้วการใช้ Google นี้มันจะต่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็มันจะทำการบันทึกลงในเราอัตโนมัตินะครับ แล้วก็หรือเราจะ ออกไฟล์ออกเป็น ต่างๆก็ได้นะครับ นี่ครับ ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ PDF JPEG หรือไฟล์ PNG หรือจะเป็นไฟล์ที่ทำงานแบบ กราฟิกก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เราไปดูที่ ไฟล์ที่เราเก็บไว้ใน Google Drive ครับ มันจะมี นี่ครับ ก็จะขึ้นว่าทดสอบหนึ่งครับ แล้วก็สามารถเปิดแก้ไขได้อีก ในรอบต่อไปนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ